ครับ ถ้าเราอยากประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ เราต้องไม่ทำเก้าไม่นะครับ ของวิธีการคิด ไม่ที่หนึ่งนะครับ ไม่คิดอยู่แต่ในหัว ให้เราเขียนมันออกมานะครับ หรือไม่ก็พิมพ์แล้วปริ้นออกมานะครับ ติดไว้ตรงจุดที่เรามองเห็นง่ายนะครับ เพื่อเป็นการเตือนใจนะครับ เป็นการป้องกันการลืมนะครับ มันจะทำให้เรานะเกิดการเรียงลำดับความสำคัญ เรียงลำดับความคิด อันไหนควรทำก่อน อันไหนควรทำทีหลัง แล้วก็จะลงมือทำตามมานะครับ ไม่ที่สอง ไม่ทุ่มเต็มกำลังอยู่ตลอดเวลา คำว่าไม่ทุ่มเต็มกำลังตลอดเวลาเนี่ยก็คือการจัดลำดับความคิดนะครับว่าสิ่งไหนสำคัญ สิ่งไหนไม่สำคัญ สิ่งไหนที่สำคัญให้ทุ่มกำลังเต็มที่ และก็ที่ไม่สำคัญก็ผ่อนแรงลงบ้าง เราจะได้มีแรงในการดำเนินการต่อไป ดำเนินงานต่อไป ทำงานต่อไป เอาไว้ออมกำลังนะครับ ในการที่จะไปลุยต่อไปข้างหน้านะครับ สังเกตนักฟุตบอลระดับโลกนะครับ เขาจะไม่วิ่งเต็มที่นะครับ เขาจะรอจังหวะ เมื่อไหร่ที่จังหวะที่เหมาะสมนะครับ พวกกองหน้าก็จะวิ่ง แล้วก็เลี้ยงบอลเพื่อยิงประตูได้เลยนะครับ มันจะเป็นจังหวะจังหวะของมันไปนะครับ โดยนะครับ โดยเขาจะเน้นที่คุณภาพนะครับ มากกว่าปริมาณที่ได้ ไม่ที่สามนะครับ ไม่พุ่งเข้าชนซึ่งซึ่งหน้า เมื่อเราต้องทำในสิ่งที่เราไม่ชอบนะครับ เราก็จะ โอ๊ย ไม่อยากทำ โอ๊ย เหนื่อย หมดแรง หรือไม่ก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเลย เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำ ซึ่งมันจะเป็นอุปสรรคนะครับ เกี่ยวกับคนที่ชอบลงมือทำ วิธีการคิดแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เรากลายเป็นคนผัดวันผัดวันประกันพรุ่งไปเลยนะครับ เราจึงควรนะครับ เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่นะครับ เช่น งานที่เราไม่ชอบ ก็ให้ใช้ความคิดที่ว่าเป็นความท้าทาย ใช้วิธีการคิดว่าเป็นความท้าทาย ทำยังไงงานจะสำเร็จ หรือไม่ก็ถ้าเราไม่ชอบอ่านหนังสือนะ เราก็เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ว่ามันเป็นเกม ตั้งกติกานะ ทำแต้มนะ ตั้งกติกากับเราว่า เราอ่านหนังสือเท่านี้ เราสามารถทำคะแนนได้เท่าไหร่ หรือไม่ก็เวลาทำงานนะครับ เราก็ตั้งเวลาไว้เลยว่า สิบ นาทีเราจะทำงานชิ้นนี้สำเร็จหรือไม่นะครับ เป็นการตั้งความท้าทายให้กับตัวเอง หรือเป็นการเลี่ยงนะครับ เลี่ยงการที่เราทำงานไม่ชอบ แต่ให้ทำในสิ่งที่ชอบ หรือเป็นการอ้อมก็ได้นะครับ ไม่ที่สี่ ไม่ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แน่นอนครับว่าทุกคนนะครับไม่ได้เก่งทุกเรื่อง แต่ ถ้าเราขอร้องให้คนอื่นสามารถช่วยเราได้ หรือถ้าพูดให้ดูดีก็คือการทำงานเป็นทีม นะครับ เราก็เห็นเป็นประจำโอ้ต้องทำงานเป็นทีมนะ ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ในความเป็นจริงนะครับ การทำงานให้ประสบผลสำเร็จนั้นนะครับ การทำงานแบบทีมมีให้เห็นน้อยมาก เพราะคิดว่าเพราะทุกคนน่ะคิดว่าการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเป็นสิ่งไม่ดี ซึ่งมันเป็นการทิ้งโอกาสและความสำเร็จของคุณลดน้อยลงนะครับ เมื่อไหร่ที่เราทำงานเป็นทีมเป็นขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเป็น นะครับ เราก็จะมีโอกาสในการประสบผลสำเร็จในเกี่ยวกับวิธีการคิดมากขึ้น ไม่ที่ห้านะครับ ไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คำว่าไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะครับ เราอย่าไปเสียพลังงานกับการคิดที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ เช่น คิดว่าทำไมพ่อแม่เราไม่ได้รวย เราเรียนโรงเรียนนี้ทำไมโรงเรียนนี้ไม่ดี เฮ้ยเราอยู่แถวนี้สิ่งแวดล้อมไม่ดี อยู่ตรงนี้หัวหน้าไม่ดี ลูกน้องไม่ดี ครูไม่ดี นักเรียนไม่ดี อะไรก็แล้วแต่ อันไหนที่ควบคุมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้อย่าให้ค่ากับมัน มันจะทำให้เรากลายเป็นคนชอบโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ ชอบโทษคนนั้นคนนี้ ลองเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่แล้วลงมือทำโดยไม่สนใจสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ โดยพิจารณาก่อนว่าเป็นสิ่งที่ควบคุมได้หรือไม่ ถ้าเราพิจารณาแล้วมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เราก็เลิกยึดติด แต่ถ้าอันไหนที่ควบคุมได้เราก็ค่อยใส่ใจในส่วนนั้น นะครับ เมื่อเรานะครับไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การลงมือทำของเรามันก็จะมีโอกาสมากขึ้น ไม่ที่หก ไม่อดกลั้นความรู้สึกในแง่ลบ เราเคยเห็นไหมว่าครับ คนที่อดกลั้นกับความรู้สึกในแง่ลบนะครับ เก็บความรู้สึกไว้คนเดียวนะครับ เมื่อนานไปก็ระเบิดออกมานะครับ จนทำให้คนอื่นนะครับที่ อยู่ข้างเคียงนะครับเดือดร้อนเหมือนกับการที่ปรากฏเป็นข่าวต่างๆในทีวีหรือว่า วิทยุอะไรต่างๆหรือหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆตามเพจต่างๆนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า คนไหนที่เก็บความรู้สึกไว้คนเดียวเมื่อระเบิดออกมาก็จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน มีโอกาส ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะครับ เราแค่ ไม่เก็บความรู้สึกไม่อดกลั้นความรู้สึก เมื่อรู้ว่าเหนื่อย เมื่อรู้ว่าเหนื่อยก็บอกตัวเองว่าเหนื่อย เราซื่อสัตย์กับตัวเองบ้าง ระบายกับตัวเองมาก ระบายกับตัวเองออกมานะครับ จะระบายในลักษณะของการเขียนก็ได้ หรือเราไประบายกับเพื่อนก็ได้ หรือคนรู้ใจก็ได้ ว่าเหนื่อยจากอะไร บางคน ก็ ระบายกับเพื่อนหาคำแนะนำ นะครับ ก็สามารถที่จะระบายได้ ไม่ที่เจ็ดไม่ยึดติดคำว่าควร หลายคนคิดยึดติดนะครับกับคำว่าควรทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ควรทำอย่างนั้นควรทำอย่างนี้ ซึ่งท่านรู้ไหมว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของผู้คน หรือความสัมพันธ์ของคนในองค์กรลดน้อยลง หากมองกลับกันนะเมื่อพิจารณาแล้ว ถ้าไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้จะเกิดปัญหาขึ้นหรือไม่ ถ้าหากไม่เกิดเราไม่ทำก็ได้ แค่นี้เอง แต่ในความเป็นจริงก็ยังต้องมองกรอบของกฎระเบียบหรือกฎหมายอยู่เพื่อให้สังคมอยู่ร่วมอย่างสงบนะครับ ซึ่งการที่เราพิจารณาว่าสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำจำเป็นไหมหรือไม่จำเป็นไหมจะเป็นการคัดกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ทั้งนี้ยังลดความเครียด และแรงกดดันความกดดันของเราไปในตัวได้ด้วย แปด ไม่ที่แปด ไม่ใช้คำพูดในเชิงปฏิเสธ ผมทำไม่ได้ครับ ผมทำไม่ไหวครับ หนูทำไม่ได้ค่ะ หนูทำไม่ได้ค่ะ หนูทำไม่ไหวค่ะ มันยากไปครับ มันยากไปค่ะ ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ หลายคนอาจเจอคำนี้นะครับ ซึ่งรู้ไหมว่าคำนี้เป็นอุปสรรคอย่างมากของคนที่ชอบลงมือทำ เพราะแค่คิดก็ไม่ไหวแล้วนะครับ จึงเกิดคำว่า อย่าคบค้าสมาคมกับคนคิดลบนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการมองแบบคนคิดลบ แต่ถ้าหากเปลี่ยนคำพูดในเชิงบวกเช่น ลองทำแบบนี้ดีไหม เราจะทำอย่างไรให้มันทำได้นะ เราจะทำอย่างไรให้มันสำเร็จนะ แค่นี้ความคิดก็นำสู่การลงมือทำแล้ว รวมถึงเราจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนรอบข้างเราดีขึ้นด้วย ทำให้เขารู้สึกดี ไม่ได้มีโอกาสคิดลบ หรือว่ากลายเป็นคนที่คิดในเชิงบวก หรือเกิดความท้าทายไปในตัวได้ด้วย นั่นเอง เก้า เก้าที่ไม่ ไม่ที่เก้านะครับ ไม่พะวงกับเรื่องผลลัพธ์เกินไป เคยเห็นการแข่งขันฟุตบอลไหมครับ ผู้จัดการทีมแต่ละทีมนี่ฝึกซ้อมนะครับ วางแผนวางเทคนิคอะไรต่างๆนะครับ ว่าเราเราจะต้องชนะละ การลงสนามแต่ละครั้ง แต่แต่ในความเป็นจริงนะครับ ปัจจัยหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเวลาแข่งขัน เช่น สภาพของทีม สภาพของสนามแข่งขัน การบาดเจ็บของตัวผู้เล่นเวลาแข่ง ความผิดพลาดส่วนตัวของคนแข่ง ถึงแม้คุณจะวางแผนขนาดดี วางแผนดีขนาดไหนนะครับ การวางแท็กติก เทคนิคอะไรต่างๆดีขนาดไหน ผลที่ได้ก็อาจไม่เป็นดังหวังนะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ในการวางแผนอะไรต่างๆ คุณให้ค่ากับการวางแผนมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้คุณมีแรงกดดันมากขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่พะวงเรื่องผลลัพธ์เกินไป ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นการเรียนรู้เพื่อมุ่งสู่อนาคตของคุณนั่นเอง หากดูหากฟังและชอบใจก็ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ